จะไปตลาด มันใช่ที่เที่ยวไหมล่ะเนี่ย มันใช่ที่เที่ยวไหมล่ะเนี่ย มันใช่ที่เที่ยวไหมล่ะมาเที่ยวอ่ะ นึกว่ามันมาเที่ยวมันใช่ที่เที่ยวที่ไหนล่ะ เอาข้าวให้หมา หมานอนหัวดำดำอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมหัวหมาเห็นหัวหมาลูก นั่นนะเห็นหัวหมาไหมนะ เห็นแต่หัวคน ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาไอ้แก้บ เออ โอ้ยอะไรเข้าตาไม่ออกเลย อะไรเข้าตาวะ ฮะ มันตายเลยเฮ้ย หมดชาติแล้วมันจะได้ไม่ลำบาก
เนี่ยลำบากอะนะ
เออ
ไม่จะได้ฝนตก
มาทุกวันไม่เห็นเลยลำบากเลยเนี่ย เออ น้ำนี่เออ อ่อนมาอ่อนมา มาลูกมา มามานี่เร็วมานี่เร็ว มา มามานี่มาลุกมา ลุกมาสิหน้าบ้านเขาไม่เอา มาอ้อนมา อ้อนมาเร็ว เดี๋ยวนอนหน้าบ้านเขาเอามานี่ลุกมา มานี่มา มาเร็ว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  นี่เทให้เอานี่เทได้ลูก มาอ่อนมา มาเร็ว มาไงอีกอะเนี่ยข้าวเรือมาให้อ้อนทุ่งเดียวตายห่าแหละ อ่ะลูกอ่ะแบ่งกันอ่ะ อ่ะแบ่งกันอ่ะ อ่ะโอ้ย อ่อนมาได้ไหมอ่อนมาไหวเปล่า อ้าวน้ำนินมาจากไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวแม่มางั้นเดี๋ยวแม่มา ข้าวไม่พอหรอก เรื่องมาให้อ่อนคนเดียว อ่าน้ำนินมาจากไหนอีกเนี่ย หืข้าวไม่พอเดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้ ให้อ่อนมันกินก่อนให้อ่อนมันกินก่อน ตายแล้ว จ้าเลือกมาให้คนเดียว เอาลูกอ่ะ มากินมา ยา อ่อนนะ เอา เอา ตายเลย น้ำนินไม่เอาให้อ่อนมันให้อ่อนมันกิน นินนินเดี๋ยวแม่กลับมาให้ แม่ไปเอามาใหม่แม่ไปเอามาใหม่ อ่อนลุกมา อ่อนลุกมาเนี่ย อ่อนลุกมา ให้อ่อนมัน เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะกินนะนี่ เดี๋ยว โอ้ตายได้กิน น้ำนินบอกว่าอย่าแย่ง แล้วมากินเร็วๆมากินเร็วๆ มา มาเร็ว น้ำนิน น้ำนินไม่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวมาให้ใหม่
โจมตีเยอะเลย
อ่ะ
จะทำอะไรจะถูกจะแพงอะไรไม่สนใจอ่ะ
เร็ว เร็ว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 กินเร็วเร็ว
ขอโอ้เอาถูกจะไปทำ
นี่นะค่อยกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาให้ใหม่เดี๋ยวมาให้ใหม่
แนวแนวค่ายปุ๋ย ถ้าจะก็ได้
เนี่ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ไอ้คอย
โอ้ย
แต่ก็
เดี๋ยวมาให้ใหม่เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวหนูกินใหม่เดี๋ยวมาให้ นะ ให้นะให้มันกินก่อน ให้อ่อนมันกินก่อน
นี่ก็อยากจะได้อ้อยเยอะๆเอาเลยตังค์ล้านสองล้านเลย ให้ลงท่านไปเอาเลย
มันยากกินเย็นเถอะวะ
ตั้งใจที่ตรงเนี้ย ร่วมกันแล้วก็ เนี่ยก็ทำ ที่นะครับไปโน่นเนี้ย แล้วก็ได้อ้อยได้ ได้ทั้งอ้อยทั้งที่ โอ้ได้ทุกอย่างเลยโอ้ยยอดเลย เออเข้าใจมั้ย
เดี๋ยวลูกค่อยกินเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาให้ นะ มันหมดแล้วมันหมดแล้วบูบีมันหมดบูบี ให้นี่มันกินก่อน อันนี้ออกหน้าบ้านเขา อาหนูมากินอานินมากินนี่ นินมา นินมานี่ นินมานี่ ให้อ่อนมากิน เอาเอาเอา แบ่งกันลูกแบ่งกัน ดูแผลที่ไหนอ่ะ เข้าใกล้ก็ไม่ได้เดินหนีโอ้ อันนี้ก็มา เออ เดี๋ยวมาให้ใหม่ นี่มา